ขอเจริญพรเนาะอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้เป็นสาวกสาวิกาของพระตถาคต ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ดังนี้ นั่งก็ตามสบายได้เนาะ ตั้งจิตนะเพื่อที่จะได้ฟังธรรมะกัน ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ก็ได้ทิ้งไว้คำหนึ่ง นั่นก็คือว่าอย่าประมาท อันทธานิภิกขเวอามันตยังมิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อันนี้ก็คือ คำพูดที่พระองค์ ทิ้งไว้ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน อัปปมา เทนะหรืออัปปมาทะ ก็คือว่าไม่ประมาท ประมาทะแปลว่าประมาท แต่คำว่าอัปปมา ทะ ก็คือไม่ประมาทนั่นเอง พระองค์ไม่ให้เราประมาทอย่าประมาท วันนี้ก็เลยจะเอาพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องความไม่ประมาท มา อ่านให้พวกเราฟัง เพื่อให้พวกเราได้นำไป ไปควรประพฤติปฏิบัติได้ หัวข้อพระสูตรนะก็คืออัปปมาทวรรค วรรคว่าด้วยเรื่องของความไม่ประมาท หัวข้อพระสูตรก็คือ ตถาคตสูตร ตถาคตก็คือตถาคต สูตรของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยเรื่องของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดี มีสี่เท้าก็ดี มีเท้ามากก็ดี มีรูปก็ดี ไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดี ไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตกล่าวว่าเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์เหล่านั้นฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุผู้ไม่ประมาทแล้ว พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้แล ในอีกหลายๆพระสูตรนะที่พระองค์ตรัสไว้ก็เหมือนกัน การเจริญ อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออะไร การเจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด อันนี้อีกพระสูตรหนึ่ง อีกพระสูตรหนึ่งก็เหมือนกัน เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเนี่ย คือย่อมเจริญ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อันยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด หรืออีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุผู้ไม่ประมาทย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด คือย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ว่าการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด สิ่งสำคัญก็คืออย่าประมาท เพราะเพราะถ้าเกิดเราประมาทแล้ว การที่เราจะมาเจริญอริยมรรคมีองค์แปดมันมีขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออย่าประมาท พระองค์ได้ทิ้งไว้ให้เรา ทิ้งคำพูดไว้ให้เราอย่าประมาท เรื่องของความประมาทมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อานาปานสติ หรือว่ากายคตาสติก็อย่าประมาทเห็นไหม กายคตาสติอันชนเราได้ประมาทแล้วอมตะก็ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นประมาทแล้ว ถ้าเขาประมาทในกายคตาสติอมตะเขาก็ประมาทไปด้วย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ประมาทแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ประมาทแล้ว ถ้าเธอไม่ประมาทในกายคตาสติก็เท่ากับว่าไม่ประมาทในอมตะ กายคตาสติทำอย่างไร ก็คือการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ มีสติอยู่กับกายของเรา มีสติอยู่กับกายของเราก็ได้ แต่บางครั้งเราไม่ได้อยู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ในขณะที่เรา มีการก้าวไปข้างหน้าการถอยกลับมาข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆาติ บาตรจีวร การกิน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การไป การมา การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง การถ่ายอุจจาระ การถ่ายปัสสาวะ สิ่งเหล่านั้นให้เรามีสติอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เรียกว่าเป็นการเจริญกายคตาสติ อย่าส่งจิตไปข้างนอก ฝึกจิตของเราให้อยู่ในกาย พยายามให้อยู่กับกายให้ได้ เพราะร่างกายเนี้ยก็คือพระองค์ตรัสไว้เป็นมหาภูตรูปสี่ เราอยู่กับมหาภูตรูปสี่เนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยปี ไม่เกินร้อยปีแน่ๆ หรือบางคนอาจจะมีชีวิตยาวนานหน่อย อาจจะเกินร้อยปีก็ได้ แต่เราอยู่กับมหาภูตรูปสี่ไม่เกินร้อยปี เราก็จะต้องละทิ้งมันไป ในขณะที่เราอยู่กับกายนี้ พระองค์ก็ให้เราพิจารณาอย่าประมาท ถ้าเกิดเราประมาทจิตหลุดออกไปคิดอย่างอื่น ไปรับรู้ในอารมณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่ง แหล่งของทุกข์ แหล่งของภพ แหล่งของกรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะไม่หลุดพ้นไปได้ แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวันหนึ่งนี่แหละ ร่างกายของเราก็คือกายคตาสตินี่แหละ ร่างกายที่ยาวประมาณวันหนึ่งเนี้ยที่ประกอบไปด้วยสัญญาด้วยใจนี่แหละ เป็นที่ออกของโลก เป็นที่ดับทุกข์ได้ นะ ฉะนั้นพระสูตรวันนี้ก็คืออย่าประมาท อย่าประมาท ถ้าเรานำไปปฏิบัติไปปฏิบัติได้ ก็เรื่องธรรมะ อันนี้กล่าวโดยย่อเพียงเท่านี้